เผ็ดมันส์บันเทิง เผ็ดมันส์บันเทิงวันนี้ บีม ศรัณยูลั่นพาดหัวข่าวแรงไป หลังกินใบกระท่อมขับรถผาดโผนซิ่งรถชนโชว์ด้วย สิงโตแต่งหญิงสวยหวานในซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ ลงรูปเก่าแพท ณปภาแจ้งชัดๆ หลังเจอดราม่าไม่กักตัวตลอดเที่ยว พบกับแอนนาและแพท ณปภาในเผ็ดมันส์บันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเพจมันบันเทิงอยู่กับแอนนาค่ะ
เผ็ดมันบันเทิ งแพท ณปภาจ้า
แพ
แหม่
ท
มาวันที่มีข่าวตัวเองทุกแท
ข่าวมาเลยอ่ะ
โอ้ย
เขาบอกว่าแพทหายแล้วหรอ
หายแล้วสิไม่จะมานั่งตรงนี้ที่ไหนเขาจะรับฉันทำงานล่ะ
ก็ใช่อยู่ฉันก็ว่าอยู่เมื่อวานเธอก็ไปอัดรายการ
โอ้ยขอใบรับรองแพทย์ขอดูผลกันอุตลุด
ก็เมื่อวานนี้ยังเมาส์กับเจนนี่อยู่เลยว่าเจนนี่ไปเจอแพทมาหรอ
อ้อ
โอเคแพทหายแล้ว
ถ้าไม่หายใครจะให้ทำงานก่อนอะ
ถูกต้อง
เวลาจะไปไหนเดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้จะขอดูบัตรประชาชนนะขอดูใบรับรองแพทย์
ค่ะ
แล้วขอดูค่าต่างๆว่าไปตรวจมาเลย
อ๋อ
คุณขา
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
เข้าใจใช่ไหมคะ ตอนนี้ปกติคือปกติตั้งแต่เป็นจนถึงตอนนี้ก็ปกติมาก
ไม่มีอาการอะไรเลยเหรอ
แพท home isolation ค่ะ
อ๋อ
และไม่ได้รับยาใดๆเลย
ไม่ได้ทานสักเม็ด
10 วันที่ผ่านมา
ฟาพิ
ไม่มีค่ะ
ลาเวียอะไรไม่ได้ทานเลยเหรอ
ไม่มีคุณหมอบอกว่าเนื่องจากแพทไม่มีอาการคุณหมอก็เลย ไม่ได้จ่ายยาคุณหมอจะจ่ายยาสำหรับคนที่มีอาการเช่นมีอาการไข้ตัวร้อนไอ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยหรืออาการหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ อ่ะแล้วตอนดูแลตัวเองทำยังไงบ้างถึงได้หาย
ก็นอนพักผ่อนปกติกินน้ำเยอะๆแค่นี้ค่ะไม่มีอาการก็ไม่ทานยา
คือง่ายดีเนาะ
ก็10 วันบางคน8 วันอย่างล่าสุดที่เห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่อ้นโพสต์ไปเมื่อไม่นานมานี้ถ้านับวันจากที่โพสต์ว่าติดจนถึงวันที่โพสต์ผลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
8 วันเท่านั้น
อุ้ยหายไวเนาะ
8 วันเท่านั้นค่ะอันนี้คือเลยต้องบอกว่าหลายๆคนแบบอุ๊ยเร็วหรือเปล่า10 วัน ล่าสุดก็มี5 วันที่เจอ
อ่า
บางคน7 วันล่าสุดเลยพี่อ้นเลย8 วัน
แสดงว่ามันแล้วแต่คนเนาะ
มันแล้วแต่คนคุณหมอบอกมันแล้วแต่คน
นะฮะอ่ะแล้วลูกล่ะ
ค่ะ ลูกไม่ติดเลย
ใช้กี่รอบก็ไม่เจอ
ตรวจ 4 ครั้งไม่ติดเลยสักครั้ง
ขนาดอยู่ใกล้ชิดกับเราขนาดนั้นเนาะ
ถูกต้องค่ะไม่ติดเลย
แสดงว่าแล้วแต่ภูมิคนเนาะ
1ภูมิของคนการกำจัดเชื้อและการได้รับเชื้อของแพทมาไม่เยอะ
อืม
แล้วก็สามารถเคลียร์ตัวเองได้แล้วไม่สามารถแพร่กระจายให้ใครได้เลย
ค่ะ คราวนี้ประเด็นข่าวที่ดังแล้วคนเมาเยอะมากเลยนะฮะพาดหัวเลยว่าแพทลงรูปบิกินี่
ค่ะ ใช่
คนก็ไปถามว่า
สวยมะบิกินี่สวยมะ
อ๋อสวยมากแล้วเบาสูงด้วย
ร้านนี้สวยมาก
แล้วคนถามเยอะมากเลยว่าคุณแพทไม่กักตัวเหรอคะ
อย่างแรกเราต้องเล่น IG ให้เป็นก่อน
อ่ะยังไงเล่า
อันนี้แพทพูดเลยนะแพทตอบเรื่องนี้บ่อยมากจำได้ว่าครั้งก่อนก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
มาอีกแล้ว คุณเราสามารถสต็อกรูปได้
อ่า
เราสามารถลงได้เมื่อไหร่ที่เราอยากลงก็ได้ วันที่เราไม่มีรูปลงเราสามารถ
แสดงว่ารูป
ลงได้
เป็นรูปเก่าหรือเปล่า
คุณขารูปเนี้ยเก่ามากตั้งแต่ดูพลุ งานดูพลุที่พัทยาเดือนพฤศจิกายนเป็นรูปล็อตเดียวกับที่ไปกับคุณตำรวจ
รอบก่อนนั้นก็มีประเด็น
ซึ่งถ้าคุณดูรูปดีๆชุดเนี่ยครึ่งบนที่เป็นสายเนี่ยฉันยังลงคลิปอยู่เลย ยังลงคลิปรีวิวสินค้าที่ห้องน้ำโรงแรมนี้อยู่เลย
จบประเด็น
No ซึ่งรูปนี้เป็นรูปเก่า
รูปเก่านะ
แล้วโรงแรมนี้ลองเช็คซิว่าภายในตั้งแต่ธันวาจนถึงมกรากุมภาที่ผ่านมาแพท ณปภาได้เช็คอินไปหรือเปล่า
จบ
ลามิเนล่าพัทยาเนี่ย
จบถ้าอย่างนั้น
เธอเราสามารถลงรูปเก่าได้และยังแท็กสถานที่เขาได้ ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่กอหญ้าเลย
เข้าใจละ โอเค
อย่างนี้ถ้าแพทลงรูปเกาหลีนี่ไม่แปลว่าแพทอยู่เกาหลีเหรอคะ บินไปเกาหลี1 วันอย่างเงี้ย
เมื่อวานยังเมาจะจ๋าอยู่เลยว่ารูปเก่าหรือเปล่าแพทเขาชอบรีรันรูปเก่า
เธอบางทีฉันไปเนี่ยชุดว่ายน้ำมีประมาณ10 ชุด บางทีเราลงจนเราเอ๊ะเราลืมลงให้ใครหรือเปล่า บางทีเราอุ้ยนึกขึ้นได้ว่าอุ้ย ลืมลง
ต้องลงขอบคุณสปอนเซอร์เนาะ
ก็ลงขอบคุณที่ขอบคุณนะที่ลดค่าชุดว่ายน้ำให้ฉันชอบชุดนี้ฉันก็ลงแล้วตั้งแต่10 วันไม่มีรูปกับเลสเลย
อ๋อ
ก็หมุนไปหมุนมาโอ๊ยเจอไอ้เจ้าเลสยิ้มพอดีก็ลงคิดถึงลูก
จบประเด็นนี้
ก็ถึงได้ถามว่าอัธลงตอนนี้ว่าฉันอยู่เกาหลีฉันน่าจะอยู่เกาหลีจริงๆไหมล่ะ
ประเด็นต่อมานี่อยู่ไม่กี่หายไปไม่กี่วันนะประเด็นเยอะมาก
เยอะมาก
ประเด็นต่อมาแคปชั่นกับรูปคือยังไงเล่าหน่อยเร็ว
เธอฉันเล่นตามคอนเทนต์
ล่าสุด ลงคลิปนะฮะผมไม่สั้นแต่ผมโสด
แพทชอบเพลงนี้
ชอบเฉยๆเหรอ
เธอเขาเล่นคอนเทนต์กันเยอะแยะตอนนี้คอนเทนต์นี้กำลังมาอย่าลืมไปเล่นนะ
อะยังไงเดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยคลิปเป็นยังไง
โสดครับ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันฉันอยากใจรักเพื่อหน้ากันนี้ยากสิ
ก็คือไม่เกี่ยวเลย
ชอบ เธอฉันก็คือเป็นอย่างนี้ใครฮิตอะไรเอ่ยมันแนะนำก็
คนมันต้องคิดสิเพราะว่าก่อนหน้านี้พอลงผมไม่สั้นแต่ผมโสดคุณตำรวจก็หอบช่อดอกไม้มาคิดว่างอหรือเปล่า
ตรุษจีน
เทศกาลตรุษจีนให้ดอกไม้
ก็คือเป็นวันครบรอบด้วย4 เดือนตรงกับตรุษจีนพอดี
อ๋อ
จบ ไม่ได้งอนแงนเงินอะไรกันทั้งนั้น
ไม่ได้มีปัญหากัน
แต่ว่าสถานะของเราสองคนตอนนี้ก็คือลดลง ลดลง เขาอยากทำแพทไม่ติด
ไม่สถานะลดลงนี่คือลดมาเหลือตรงไหนบ้าง
ลดตรงที่อยู่ระหว่างคำว่าเพื่อนกับคำว่าแฟนเลยอะ
อ๋อคือดีมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อันนี้แพทพูดแบบว่าตรงที่สุดแล้วนะ คือถ้าถามแพทอะคือเราคุยกันแล้ว แล้วก็ไม่ได้ต้องมาแบบว่างอนกันหรือเปล่าไม่ได้งอนอันนี้คือคุย แล้วก็พูดจากันแล้วว่าตอนเนี้ยให้อยู่ระหว่างตรงนี้ จะบอกเพื่อนมันก็ไม่ใช่จะบอกว่าแฟนก็ขอให้อยู่ตรงกลาง
โอเคเข้าใจละ
เพราะบางทีบางอย่างมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่บางทีคุยกันแล้วยังแบบ อาจจะยังไม่ลงกันซะทีเดียว
ต้องรอ
<coughs>
มีในใจหรือเปล่า
หมายถึงเราหรือเขา เฮ้ยอะไรอะ ไม่มี
ไม่มีใครเนาะ
เฮ้ยทำเรา
ไม่งั้นจะได้หยุดให้
โทษนะโปรดิวเราไปรู้อะไรมาเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าที่ฉันไม่รู้เนี่ย
ไม่มี
อ่ะต่อไป
ต้องกดเสียงต่ำด้วยเดี๋ยวคนทุกคน
เคลียร์ทุกประเด็นกับณปภาคุณผู้ชมค่ะสรุปแล้วโควิดหายแล้วส่วนรูปนะฮะที่ลงไปก็คือรูปเก่า
ค่ะ เธอฉันยังมีรูปเก่าอีกเยอะเธอรอกดไลค์ฉันด้วยนะ
ส่วนเรื่องผู้ชาย อ่ะ
คือฉันจะบอกกับพวกเธอยังไงดีว่า คือเวลาเราไปอ่ะเราใส่บิกินี่เยอะมาก แล้วบางทีเราลงอ่ะ แล้วเผอิญว่าพอลงมันยังลงไม่ครบ
ลงไม่ทัน
บางทีเราต้องไปลงงานตัวอื่นก่อนเงี้ยลงไม่ทันเราก็จะมาทยอยลงเผื่อถ้าใครชอบเซตไหนเลยไปซื้อตามจะได้ไปซื้อทัน
ค่ะ นะนี่มาครั้งแรกเลยไหมเนี่ยวันนี้
เคลียร์ ครั้งแรกเลยทำงาน
ปีนี้
นี่เลยวันแรกเลยหลังจากตรุษจีนก็มาวันนี้เลย
ยอมมากนะไปข่าว
อุ้ยพูดถึงตรุษจีนฉันเอาซองแดงมานะแม่
ซองแดงมาให้ฉันใส่หรือเธอจะให้ฉันเอาเงินให้แม่ฉัน
เป็นซองแดงเป็นเปล่าเป็นซองแดงเปล่า เพื่อมาเอา
ฉันโดนมาหลายคนแล้วแม่ซองแดงฉันคิดจะเฮ้ยฉันได้ซองแดงด้วยหรอเปล่าแม่ใส่เงินมาสิใส่เงินเข้ามา ไม่เอานะงั้นอ่ะต่อไปเทพพิทักษ์นะคะล่าสุดนะคะมีข่าว
แม่ต้องเล่าย้อนก่อนเพราะว่าเทพพิทักษ์เนี่ยตอนเขามาเนี่ยอุ้ยหลายปีแล้วเผื่อเด็กยุคนี้เนี่ยเอ๊ะใครคือเทพพิทักษ์แม่ต้องเล่าก่อนว่า
ดังมากสมัยก่อน เขาเป็นเน็ตไอดอลเล่น
เทพพิทักษ์
TikTok เต้นเพลงนั้นเพลงนี้จนดังคือ
ดังจนพี่พศอะเอามาปั้น
พี่พศเนี่ยเอามาปั้นนะฮะปั้นเป็นนักแสดงแต่ว่าเหมือนว่าปั้นได้ไม่นานก็มีข่าวว่าชอบไปบาร์ชอบไปคาราโอเกะใช้เงินฟุ่มเฟือยมางานไม่ตรงเวลาพี่พศเขาก็เลยตัดตอนหลังก็เลยไม่มีงานเลยนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเน็ตไอดอลที่ไม่มีงานก็เงียบไปคราวนี้ล่าสุดนะฮะเขาบอกว่าเทพพิทักษ์เมาไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะไปโดดถีบตู้ ATM นะฮะแล้วก็เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงินด้วย
ไหน อันนี้กลางวันแสกๆเหรอ
ดูภาพจากคลิปนะฮะ
อันนี้ก็คือ
หลายคนเป็นแฟนคลับของเทพพิทักษ์นะฮะ บอกว่าหายไปไหน
อันนี้เดินมาจะมากดตัง
ชัวร์แน่เนี่ยชัวร์เลยเนี่ยดูหน้าดูตารู้เลย
นี่มากดตัง
อันนี้ผู้ก่อเหตุ ชอบอ่ะผู้ก่อเหตุ
อันนี้คือขึ้นรถแล้ว
ไปกดตังค์แล้วตังค์ไม่ออกหรือไงไม่ทราบ
อ่ะแล้วตอนกระโดดถีบตู้ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเห็นแต่ตอนไม่จ่ายตังค์
นี่ไงเราก็ขับรถออกไปเลย
ขับไปเลยค่ะนะฮะกล้องวงจรปิดนะฮะเขาบอกว่าจับภาพไว้ได้ค่ะหลังจากที่เดินไปนะฮะไปโดดถีบตู้ ATM นะฮะภาพก็บันทึกเลยว่ารถกระบะสีบรอนซ์นะขับเข้ามาจอดที่หัวจ่ายจากนั้นนะฮะชายสวมเสื้อสีแดงค่ะเดินลงมาจากรถลักษณะเซไปเซมาคล้ายเมา เมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
เทพพิทักษ์ ประเด็นนี้คือมาบ่อยมากว่าเทพพิทักษ์ขาเมา
อ๋อ
อ่ะ ก่อนจะเดินทางไปที่ตู้ ATM นะฮะแต่ขณะเดินก็ชนของหน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะตก
อ่ะ
พอถึงตู้ ATM ใช้เวลาที่ตู้ประมาณ15นาทีค่ะ
อ่าฮะ
ก่อนพนักงานปั๊มจะพากลับมาที่รถกระบะ
อ๋อมีคนพากลับมาเหรอ
ใช่เหมือนเมาไม่ไหวแล้วอะนะฮะแล้วขับออกไปเวลา 9 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะฮะวันที่1 กุมภาพันธ์
ซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราเนี่ยก็เลยไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ค่ะปั๊มเนี้ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเราเลยนะ
งงไหม ตรงไหนบ้าง
อยู่ปากซอยวิภารังสิต 70 แถวนี้เลยซึ่งนางสาววิไลพรค่ะก็คือเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นะที่อยู่ใกล้กับตู้
เอาแถวนี้เลย
ATM เขาเห็นเหตุการณ์สิว่าเขานั่งข้างตู้เลยอะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ยืนขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าอยู่ก็เห็นชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเอาบัตรมาสอดที่ตู้แล้วก็บ่นว่าโอ๊ยเงินไม่ออกเสียเทจากนั้นก็โวยวายอยู่คนเดียวมีอาการเอามือเนี่ยทุบตู้และก็ใช้เท้านี่เหยียบที่ตู้และใช้คำพูดหยาบคายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามเพราะต่างคนก็ไม่รู้ว่าอาการไหนอยู่ในอาการไหนแล้วต่างคนก็ต่างรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ไง คือแม่ค้าลอตเตอรี่เขาอยู่ติดกับตู้เลย
ค่ะ เขาก็ยืนติดขายลอตเตอรี่เนาะ
เขาเห็นหมดด้านพนักงานปั๊มเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าจำได้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายเทพพิทักษ์ ขับรถกระบะมาเติมน้ำมัน
ค่ะ
1,000 บาท ลักษณะดูแล้วค่อนข้างที่จะมึนเมาในรถเนี่ยเห็นมีขวดแอลกอฮอล์อยู่ด้วย เจ้าตัวเนี่ยก็พูดคุยไม่รู้เรื่องด้วยนะคะก่อนที่จะเดินลงจากรถเพื่อที่จะไปกด ATM เนื่องจากว่าเงินสดที่จะจ่ายค่าน้ำมันอ่ะมันไม่พอ
คือเรื่องนี้มันขำมากนะคุณผู้ชมเอาง่ายๆเลยนะพนักงานเนี่ยคือเขาก็เดินวิ่งมาตามที่ตู้ พอกดเงินไม่ออกพนักงานปั๊มเนี่ยก็วิ่งมาบอกว่าพี่เอารถเนี่ยออกจากหัวจ่ายหน่อยเพราะว่ารถคันอื่นจะได้เติมน้ำมันต่อ เขาก็เมาพูดไม่รู้เรื่องสักแป๊บหนึ่งเดินกลับมาเหมือนกดเงินไม่ได้พอเดินกลับมาปุ๊บขับรถออกไปเลยค่ะค่าน้ำมันไม่จ่ายค่ะค่าน้ำมัน 1,000 บาท
ซึ่งตอนแรกเนี่ยพนักงานบอกว่า สแกนจ่ายไหมโทรศัพท์เราเดี๋ยวนี้มันโอนจ่ายสแกนจ่ายได้ แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่มีโทรศัพท์
จบ
เดี๋ยวจะไปกดให้ที่ตู้ ก่อนที่จะเดินเซกลับไปที่รถนั่นแหละค่ะแล้วก็บีบแตรหลายครั้งด้วยนะ ทางปั๊มขออนุญาตถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเขาก็ชู2นิ้วทำท่าประจำตัวให้พนักงานถ่ายรูปด้วย
ทะเบียนตามนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นรถใครหรือเปล่า
ก่อนเบิ้ลเครื่องรถและขับออกไปจากปั๊มทันทีโดยไม่ได้จ่ายค่าน้ำมัน 1,000 บาทด้วยนี่
มีรูปชู2นิ้วด้วยอ่ะ
ชู 2นิ้วก็คือพนักงานบอกว่า
โอ้ยเอ็นดู
พี่จ่ายก่อนเขาบอกว่าเอ้ยผมสแกนจ่ายไม่ได้เนี่ยเงินก็กดไม่ได้งั้นพี่ผมขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานได้ไหม
อ๋อ
ก็ชู2นิ้วทำหน้าแบว
ให้ถ่ายด้วยนะสรุปแล้วพนักงานนะคะไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะว่าเทพพิทักษ์ไม่ได้จ่ายค่าน้ำมัน
ให้ถ่าย
1,000 บาทค่ะนะฮะล่าสุดทีมงานพยายามติดต่อนะฮะเน็ตไอดอลและแฟนสาวรายนี้นะฮะแต่เขาบอกว่ายังไม่สามารถติดต่อได้ส่วนตู้ ATM นะฮะทางปั๊มก็ทำความสะอาดรอยเท้าออกนะฮะแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติไม่ได้ขัดข้อง
ใช้ได้ปกติส่วน ตอนนี้เหรอเมื่อวานหลังจากที่เกิดเหตุ
แต่ไปกินปิ้งย่างได้
ไปกินปิ้งย่างไลฟ์สดอยู่
แล้ว1,000ยังไงไม่จ่ายเขา
จ่ายเรียบร้อยแล้ว
จ่ายยัง
จ่ายแล้ว
จบนะ
หลังจากที่ไปแจ้งความเขาก็เลยเอาเงิน1,000ไปเคลียร์ที่ปั๊มละ
จริงๆแล้วเทพพิทักษ์เป็นคนที่มีอนาคตไกลมากในวงการบันเทิงไม่น่าทุบวงการโดยการไม่น่าทุบอนาคตตัวเองอ่ะเสียดาย
คือจริงๆอ่ะแพทจะบอกว่าบางทีคนเราอ่ะมันก็ใหม่ มาถูกคือคนเราอ่ะใหม่กับวงการนี้ อะไรที่มันแบบไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงคืออะอย่างเรื่องที่เราเคยแบบเจอกันมาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง ค่ะ
ซึ่งบางทีอ่ะทุกอย่างมันเหมือนว่ามันเป็นคลื่นที่แบบซัดเข้ามาแรงมากๆบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะต้องทำยังไง
ไปหลายคนแล้วนะทรงเนี้ย เสียดายเนาะกำลังดังกำลังดังแล้วไปวูบไปเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะไปต่ออีกท่านนึงค่ะบีม ศรัณยูนะฮะกับพลังใบ
พลังใบ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงเห็นคลิปนะพลังใบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจนเป็นดราม่าหนักมากนะฮะเพราะว่าบีม ศรัณยูเขาไลฟ์สด แล้วก็โพสต์คลิปรัวๆนะฮะลงโซเชียลขณะกินใบกระท่อม
คือจริงๆอ่ะเขาทำอย่างนี้มานานแล้วไม่ใช่มานานหลายครั้งแต่ว่ามันไม่เป็นดราม่าคือ
ค่ะ
เนี่ยก็จะเคี้ยวโชว์อย่างเงี้ยแต่อันนี้คือขับรถ อันนี้คือขับรถแต่เมื่อกี้อยู่ในเรือ
ค่ะ
จะมีทั้ง ปีนต้นไม้กระโดดลงน้ำแล้วเมื่อกี้
หลายอิริยาบถ
ขับเรือก็คือเป็นไลฟ์ ทานใบกระท่อมซึ่งใบกระท่อมเนี่ยต้องบอกก่อนว่า แพทไม่แน่ใจแต่คือที่รู้มาเนี่ยคือเหมือนเป็น feel ว่าจะทำให้เย็นเวลาเจอแดด
อ๋อเวลาเจอแดดจะไม่ร้อน
แต่ว่าใบกระท่อมจะตายไม่ใช่จะตายสิมันเหมือนจะแพ้กับพวกอากาศเย็น
ใช่ถ้าอยู่เขาบอกว่าถ้าอยู่ในแอร์จะหลับ
อยู่ในแอร์จะหนาวสั่นเลยอยู่ไม่ได้
ใช่จะง่วงนอน
จะต้องอยู่กลางแดดพออยู่กลางแดดพอได้ใบกระท่อมมันเหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันจะไม่ค่อยร้อนมันจะตื่นตัว
มันตื่นอ่ะมันจะไม่ร้อนมันจะเย็นแต่ประเด็นเนี้ยคือทุกคนคงมองข้ามไม่ได้เพราะว่า เขาขับรถใช้เข่าขับไง
แล้วขับแบบว่าผาดโผนโจนทะยานมากนะฮะจนเป็นประเด็นดราม่าทั่วโลกโซเชียลเห็นไหมล่ะดูนี่ มีการใช้เข่าขับนะฮะ
นี่ไง
มีรถเสยข้างฟุตบาทนิดหน่อย
แล้วในคลิปเขาพูดอะไรไหมอ่ะแพทอยากรู้ว่า feeling คือเขาพยายามจะบอกว่ามันแค่รู้สึกเย็นหรือว่ามันแค่แบบ
เป็นยังไงบ้างใช่ไหม
มันเมาไหมไออันนี้มันทำให้เราเมาไหม
ไม่ทำให้ดีด
ไม่ได้ทำให้ดีด
ไม่ถึงกับดีดแต่น่าจะเป็นคอนเทนต์ว่ากูเอาความฮา
นะฮะ
น่าจะเป็นคอนเทนต์
เขาบอกว่าช่วงแรกของการไลฟ์นะฮะบีมเนี่ยนะฮะขับรถช้าแล้วก็พูดคุยอย่างปกติแต่ช่วงหลังจากที่กินใบกระท่อมเข้าไปนะฮะก็ได้เร่งความเร็วพร้อมกับเสยเกาะกลางถนน
ฮะ
แรงไหม
หรอ
เสยเกาะกลางโชว์ค่ะล่าสุดที่ดราม่าหนักก็เพราะโพสต์คลิปขับรถด้วยเข่านะพร้อมแคปชั่นว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนพลังใบ
อันนี้ไงเสยเกาะไปแล้วเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้
ทีมพลังใบ เป็นบีมพลังใบไปอีกว่ะ
ปรากฏว่าคนก็เข้ามาดราม่าด้วยความเป็นห่วงเนาะ คือถึงใบกระท่อมเนี่ยต้องบอกตอนนี้ถูกกฎหมายคือหลายๆคนถ้าขับไปไหนมาไหนจะเห็นละบางเจ้าขายใบละ50บางเจ้าขายใบละ 30เผื่อใช่แต่เขาบอกว่าแต่มันก็เป็นอันตรายนะพี่บีมออกมาโพสต์ว่าพาดหัวข่าวแรงจัดบีมขอน้อมรับเรื่องการขับในทางร่วมนะครับและการใช้มือเดียวในการขับขี่หรือการถ่ายทำที่ดูอันตรายบีมจะปรับปรุงพัฒนาความรับผิดชอบต่อสังคมยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ ก็คือขายกันเกลื่อนเมืองมากตอนนี้นะฮะ ค่ะ อย่างน้อยก็ได้ออกมาขอโทษนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังคลิปขอโทษของพี่บีมค่ะ
ค่ะ
กูดีใจ 何ですか มีมาแล้ว คือผมคิดว่าอะไรหลับตาข้างหนึ่งได้ผมก็จะหลับตาผมไม่ใช่คนที่แบบ ทักเหมือนหมาเห่าอ่ะ ทักทุกอย่าง ที่ไม่ได้เป็นแบบมึงชอบไง บางคนก็เป็นห่วงสุขภาพบอกเคี้ยวเขาบอกว่าบีมไม่ได้เคี้ยวทุกวันเนี่ยไม่มีแดดเลยจะเคี้ยวทำไมแต่บางทีมันพกอ่ะมันถูกกฎหมายแล้วก็อยากมาถ่ายรูปอ่ะผมไม่อยากให้มันเป็นแค่ใบผมอยากให้มันเป็น culture เข้าใจป่ะ คือมันเป็นแฟชั่นอ่ะ คือมันผิดอะไรอ่ะจะเอาใบปิดตาหรืออะไรแต่คนก็ไม่ได้ว่าเรื่องนั้นนะครับในเรื่องกระท่อมหรือว่าความเมามันไม่ได้มีความเมาไงเคี้ยวกระท่อมเคี้ยวไงให้เมานอกจากคุณแพ้ต้องบอกแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ บีมกราบขอโทษจากใจนะครับที่ ถ้าบีมทำให้แบบรู้สึกมันดูเดือดร้อนมันไม่รู้สึกหรอกมันเดือดร้อนแน่ถ้าบีมยังหละหลวมนี้อยู่บีมกราบขอโทษบีมจะไม่ทำอย่างนี้แล้วนะครับการที่เมาออกแดดขับรถเสยเกาะกลางกราบบอกเลยอ่ะมันไม่ใช่มันติดไฟแดงอยู่หน้าแยกโอเชียนมารีนาแล้วผมเห็นว่าเป็นไฟแดงครับผมเฮียขับโฟร์วีลทีละอยากถ่ายรูปสวยๆก็เลยเอารถขึ้นไปปีน2ล้อตรงนั้นน่ะมีโทษปรับนะก็อยากเชิญชวนประชาชนว่ามึงอย่าทำแบบกูเพราะกูโดนปรับแล้วนะครับซึ่งผมโดนวิจารณ์ผมก็น้อมรับแล้วผมก็กราบขอโทษแล้วผมก็จะเอาไปใช้เพื่อปฏิบัติแล้วก็ปรับปรุงนะเพื่อให้ผมเป็นคนบ้าที่อยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นคนบ้าที่มีความสุขได้แบบโดยส่วนตัวแบบไร้มลทินกับผู้อื่นนะครับผมฝันมากที่เป็นอย่างนั้นคือเราบ้าอย่างมีความสุขแต่เราอยากมีความสุขแบบไม่เดือดร้อนคนแต่บางทีเราคิดว่าอันนี้ก็ไม่เดือดร้อนละ แต่แม่งก็ยังเดือดร้อนอยู่
โอเคค่ะนะฮะเข้าใจ
ค่ะ
get เลยพอหลังจากที่พี่บีมออกอัดคลิปมาพูด
ก็คือ
ก็ get เลยค่ะ
ง่ายๆเลยว่าอย่างแรกเสียค่าปรับไปแล้วนะคะ 5,000 บาทเพราะขับเรือด้วยความหวาดเสียว
ค่ะ
และถูกยึดใบช่างเครื่องและใบนายท้ายระยะเวลาทั้งหมดคือ30 วันนั่นแปลว่าอาจ
30 วันนะ
จะขับเรือไม่ได้มะ
ก็หยุดขับเรือไปก่อน
ต้องเป็นผู้นั่งอย่างเดียวแล้วก็การที่เอารถไปปีนเกาะกลางก็มีค่าปรับมีค่าปรับมีค่าปรับ
นะฮะ แต่พอดูคลิปเราก็เข้าใจเลยนะว่าเรื่องราวเป็นยังไงทุกอย่างก็เคลียร์หมด
รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือภาพหรือเนี่ยไม่ได้เกิดที่กรุงเทพนะ
ค่ะกลับมาช่วงนี้บอกได้เลยว่าหลอนมากคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นคลิปของคุณครูเขาบอกว่าครูเวรเนี่ยนะขึ้นไปปิดไฟบนอาคารเรียนตอนกลางคืน
ค่ะ
สรุปเจอดีแพท
เหมือนเห็นว่ามีคนแอบมองอยู่หลังเสา
ใช่
จริงหรือเปล่าก่อน จริงหรือเปล่า
ตกใจมากเลยนะถ้าดูคลิปนี้จะรู้เลยว่ามันเป็นคลิปที่หลอนมากทุกคน
งั้นไปดูพร้อมกันเลยว่าเห็นอะไรบ้างค่ะ
ไม่ยอมปิดไฟกัน เพื่อนเฮียนโรงเรียนรอนี่กู หืตาอะไรวะ
คือตาหรือหน้าคนอ่ะเมื่อกี้
ตามนั้นเลย นั่นดิ
เหมือนเห็นหน้าคน
ไม่ยอมปิดไฟ
แวบหนึ่ง
ขนลุกเหมือนกันนะ
แวบหนึ่ง
โอ้เหมือนมีแวบหนึ่งที่เป็นหน้าคนอยู่ด้านล่างอ่ะ
แวบหนึ่งพอหันไปแล้วเหมือนอยู่หลังเสา
โอ้
ซึ่ง
ขนลุกเลยเห็นเมื่อกี้ตกใจ
คุณครูเนี่ยเป็นครูเวรเนี่ยตอนแรกก็บ่นว่าโอ๊ยเนี่ยนักเรียนเนี่ยไม่ยอมปิดไฟกัน
เนี่ย stop เลย stop เร็ว
นี่ไง
เนี่ยมันเหมือนเป็นหน้าคนอยู่หลังเสาอยู่ด้านล่างอ่ะ
โอ้เราก็ไม่แน่ใจแต่
แต่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาจะเห็นชัดกว่าเราไง
ใช่เขาอุทานขึ้นมาว่า ตาอะไรวะ หลังจากนั้นซอยเท้าถี่ซอยเท้าถี่ลงบันไดเลยปัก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 เลยนะคะ
ไม่เดินเข้าไปดูด้วยนะ ไม่มีการพิสูจน์ตามหาความจริงถ้าเป็นดิฉันฉันจะเดินไปดูนะใช่หรือเปล่าวะ
จริงเหรอ
ใครหลอกอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่าคลิปนี้คนดูตอนนี้ล้านกว่าวิวอะ
อ๋อ
แล้วคอมเมนต์ก็โอ้โหแน่นมาก
คนก็มาบอกแล้วไงล่าสุด นะฮะ
บอกว่าอ่ะคอมเมนต์สาเหตุที่ครูชอบบ่นนักเรียนว่าไม่ยอมปิดไฟ ไม่ใช่เพราะกลัวจะเปลืองไฟ แต่กลัวผี
กลัวผีกลัวครูจะกลัวผีไง นะฮะชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าต้องหาข้อพิสูจน์ค่ะนะฮะน่าจะเกิดจากแสงแฟลชของกล้องทำให้เห็นเป็นจุดๆนะฮะแล้วใส่กล้องไปมาเนี่ยพอมองซ้ายมองขวาปุ๊บอาจจะเป็นตาแมวก็ได้
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เพราะตาแมวเล่นไฟ
อาจจะไปสะท้อ นกับกระจกหรืออะไรตรงนั้นก็ได้คือตอนนี้ด้วยความเร็วของครูเราก็เลยไม่สามารถบอกได้เหมือนกัน
ใช่เพราะครูวิ่งไวมาก
ว่า ครูวิ่งเร็วมาก
ครูวิ่งเร็วมากนะฮะ
เผ็ดมันส์บันเทิง
Hey.